สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาดูกันที่การเห็นชอบขยายเวลาบังคับใช้ประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในท้องที่อำเภอคุระบุรี อำเภอตะกั่วป่า อำเภอท้ายเหมือง อำเภอทับปุด อำเภอพังงา อำเภอตะกั่วทุ่ง และอำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา พุทธศักราช 2559 ขยายออกไปอีก 2 ปีค่ะ ทางด้านนางสาวทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องขยายระยะเวลาการบังคับประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อำเภอคุระบุรี อำเภอตะกั่วป่า อำเภอท้ายเหมือง อำเภอทับปุด อำเภอเมืองพังงา อำเภอตะกั่วทุ่ง และอำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา พุทธศักราช 2559 ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะได้มีการเสนอเพื่อขยายเวลาการบังคับใช้ประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องดังกล่าวนะคะแล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมจะครบกำหนดระยะเวลาใช้บังคับวันที่ 31 มีนาคม 2566 ให้มีการขยายเวลาต่อไปอีก 2 ปี นับแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 โดยยังคงสาระสำคัญตามประกาศเดิมไว้นะคะเพื่อการบังคับใช้มาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดพังงาเป็นไปอย่างต่อเนื่องในระหว่างที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำลังดำเนินการปรับปรุงมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในจังหวัดพังงารวมทั้งจัดทำร่างประกาศฉบับใหม่ขึ้นมาค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ได้มีการกำหนดเขตพื้นที่และก็มาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเป็นนกลไกทางกฎหมายอย่างหนึ่งที่ใช้เพื่อแก้ไขและก็ฟื้นฟูความวิกฤตของคุณภาพสิ่งแวดล้อมตลอดจนป้องกันเหตุแห่งความวิกฤตในด้านต่างๆนะคะอันจะเกิดขึ้นในพื้นที่เพื่อให้การคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติระบบนิเวศและก็คุณภาพสิ่งแวดล้อมที่จะส่งผลในการพัฒนาและก็อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้อยู่บนพื้นฐานที่ยั่งยืนค่ะตลอดจนป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะคะต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ไม่ให้เสื่อมสภาพลงโดยตามแผนที่ท้ายประกาศในท้องที่อำเภอดังกล่าวของจังหวัดพังงาก็ได้มีการกำหนดให้เป็นเขตอนุรักษ์และก็เขตควบคุมอาคารมาตั้งแต่ปี 2559 ซึ่งขณะนี้ค่ะก็อยู่ในระหว่างการจัดการทำร่างประกาศฉบับใหม่ซึ่งจากการติดตามตรวจสอบการดำเนินงานตามมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและประเมินผลสัมฤทธิ์ของการประกาศเขตพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมและประชุมหารือร่วมนะคะก็พบว่าเห็นด้วยกับการประกาศเขตพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมจังหวัดพังงาต่อไปเพื่อเป็นการรักษาระบบนิเวศและก็ทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมของพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็ยังได้มีการเสนอให้มีการปรับปรุงขอบเขตนะคะแล้วก็มาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องรวมทั้งบริบทของพื้นที่ในปัจจุบันด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะในการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะได้มีมติการขยายเวลาการบังคับใช้ประกาศดังกล่าวออกไปอีก2ปี โดยในระหว่างนี้ค่ะก็ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเร่งที่จะดำเนินการแล้วก็บังคับใช้ร่างประกาศฉบับใหม่ให้สอดคล้องกับบริบทและก็สภาพแวดล้อมในปัจจุบันในส่วนของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็ต้องการที่จะลดผลกระทบต่อชาวประมงในพื้นที่จังหวัดพังงาจึงให้มีการพิจารณาปรับปรุงมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในร่างประกาศฉบับใหม่เพื่อเป็นการลดผลกระทบต่อชาวประมงในพื้นที่จังหวัดพังงาโดยอาจจะกำหนดให้ชาวประมงนะคะสามารถที่จะทำการประมงด้วยอวนรุนเคยได้ค่ะนั่นก็คือในส่วนของการกำหนดเขตพื้นที่และก็มาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะคะในพื้นที่จังหวัดพังงาค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ในส่วนของนโยบายของกรมพัฒนาที่ดินนะคะที่ได้มีการน้อมนำเอาพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดมาเป็นแนวทางนะคะทั้งอย่างเน้นในการใช้เทคโนโลยีพัฒนางานวิจัยในการอนุรักษ์ดินแล้วก็น้ำเพื่อรักษาสมดุลระบบนิเวศทางการเกษตรอีกด้วยค่ะทางด้านนายสุนทรปานแสงทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเปิดเผยหลังจากได้มีการมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานของกรมพัฒนาที่ดินโดยมีนายปราโมทยาใจอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะก็เข้าร่วมในครั้งนี้บอกว่าทางกรมพัฒนาที่ดินค่ะถือว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะในการที่จะจัดการทรัพยากรดินที่เป็นพื้นฐานสำคัญแล้วก็มีภารกิจในการสำรวจวิเคราะห์จำแนกดินการวางแผนการใช้ที่ดินนะคะทั้งการพัฒนางานวิจัยเพื่อสร้างเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมการจัดการที่ดินที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่การพัฒนาข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินนะคะรวมทั้งถ่ายทอดเทคโนโลยีอนุรักษ์ดินแล้วก็น้ำรวมไปถึงปรับปรุงบำรุงดินค่ะเพื่อรักษาความสมดุลและก็ความเสื่อมโทรมของที่ดินนะคะรวมไปถึงระบบนิเวศทางการเกษตรด้วยค่ะ แต่สิ่งสำคัญค่ะที่จะมีการมอบนโยบายนี้นะคะก็คืออยากที่จะให้ข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านมีความรักแล้วก็ภาคภูมิใจในองค์กรนะคะรวมไปถึงการบูรณาการทำงานเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้นและนอกจากนี้นะคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ยังจะขอให้ข้าราชการนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะมีความสุขในการทำงานเคารพในองค์กรแล้วก็หน้าที่ของตัวเองโดยปฏิบัติงานให้เต็มที่เต็มความสามารถเต็มศักยภาพตามที่ได้รับมอบหมายส่วนงานที่อยากเร่งรัดนะคะก็คือการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริการอนุรักษ์ดินแล้วก็น้ำรวมทั้งการขยายจำนวนของหมอดินอาสานะคะแล้วก็การให้ค่าตอบแทนหมอดินอาสาอย่างเหมาะสมด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ได้ให้ความสำคัญกับด้านตลาดนำการผลิตนะคะการใช้เทคโนโลยี 4.0 ความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารความยั่งยืนการผลิตภาคเกษตรตามแนวทางศาสตร์พระราชาแล้วก็การบูรณาการทำงานกับทุกภาคส่วนนะคะในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเองเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ดังกล่าวภายใต้ประเด็นสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่สถาบันเกษตรกรและก็เศรษฐกิจฐานรากพัฒนาศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมหรือว่า AIC นะคะการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมส่งเสริมศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะคะส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืนพัฒนาการวิจัยค่ะแล้วก็การพัฒนาฐานข้อมูล Big Data ทั้งนี้นะคะจึงได้มีนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนงาน 11 ประการค่ะประการแรกก็คืองานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะให้น้อมนำพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดมากำหนดเป็นกรอบแนวทางการดำเนินงานโดยเน้นให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายนะคะได้รับประโยชน์จากการพัฒนาแล้วก็มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรดินและน้ำให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนค่ะในประการที่2นะคะก็คือการอนุรักษ์ดินแล้วก็น้ำเป็นภารกิจสำคัญในการที่จะช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของดินเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ที่ดินในพื้นที่เกษตรกรแล้วก็พื้นที่ลุ่มน้ำย่อยนะคะประการที่3การพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กค่ะแหล่งน้ำขนาดเล็กก็ถือว่าเป็นมาตรการเพิ่มความมั่นคงของน้ำในภาคการเกษตรมีความสำคัญต่อการบรรเทาผลกระทบกับภัยแล้งนะคะรวมทั้งเป็นพื้นฐานของการผลิตในระดับชุมชนในการเพาะปลูกแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ด้วยประเภทที่4จะเป็นในส่วนของการพัฒนาหมอดินอาสานะคะก็บอกว่าควรจะเพิ่มจำนวนหมอดินให้สอดคล้องกับจำนวนเกษตรกรในหมู่บ้านเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานการพัฒนาความรู้แล้วก็ให้ค่าตอบแทนหมอดินอาสาเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการดูแลทรัพยากรดินรวมไปถึงถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่เกษตรกรในระดับพื้นที่ด้วยนะคะประเภทที่5ค่ะก็คือด้านฐานข้อมูลหรือว่า AgriMap นะคะเป็นภารกิจนะคะที่รัฐบาลให้ความสำคัญ จะต้องพัฒนาให้เกษตรกรได้ประโยชน์ข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็วและก็ทั่วถึงค่ะประเภทที่6นะคะเป็นการลดต้นทุนการผลิตดำเนินการให้ความรู้สาธิตแล้วก็การฝึกปฏิบัติแก่เกษตรกรโดยเฉพาะในสถานการณ์ปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพงให้ใช้สารอินทรีย์ทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็สารเคมีค่ะ ประเภทที่7นะคะก็คือการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเกษตรอินทรีย์โดยพัฒนากลุ่มเกษตรกรแล้วก็เพิ่มจำนวนเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ให้มากขึ้นนะคะประเภทที่8ค่ะเป็นการพัฒนางานวิจัยโดยใช้เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานในพื้นที่รวมทั้งสามารถนำไปใช้กับเกษตรกรนะคะเพื่อลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มมูลค่าสินค้าให้กับเกษตรกรด้วยต่อมาประการที่9ค่ะคือการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานนะคะเพื่อต่อยอดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดินซึ่งก็เป็นการพัฒนาในระดับต้นน้ำสู่การพัฒนาสินค้าการเกษตรในระดับกลางน้ำหรือว่าด้านการตลาดนะคะในระดับปลายน้ำด้วยประเภทที่10นะคะก็คือการแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนต่างๆด้วยความรวดเร็วอย่างถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมนะคะข้อที่11ค่ะการพัฒนาบุคลากรส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากรทางด้านองค์ความรู้คุณธรรมและก็จริยธรรมนะคะทั้งสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานอย่างมีความสุขทำงานด้วยความโปร่งใสแล้วก็เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะนั่นก็คือในส่วนของการมอบนโยบายของกรมพัฒนาที่ดินนะคะโดยการน้อมนำเอาพระราชปณิธานสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดมาใช้ในการทำงานค่ะและเรื่องราวสุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของผลการคัดเลือกเอกชนเข้าร่วมทุนโครงการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงท่าเรือสงขลาค่ะโดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการแถลงมติคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาค่ะโดยทางคณะรัฐมนตรีนะคะก็เห็นชอบผลการคัดเลือกเอกชนและร่างสัญญาร่วมลงทุนสำหรับโครงการพัฒนาปรับปรุงท่าเรือสงขลาในรูปแบบของการร่วมลงทุนกับภาครัฐและก็เอกชนหรือว่า PPP นะคะภายใต้พระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐพุทธศักราช 2556 และเห็นชอบวงเงินงบประมาณ 3,184.57 ล้านบาทให้แก่กรมเจ้าท่าในการขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำสงขลาให้อยู่ในระดับที่ 9 เมตรตลอดระยะเวลาของโครงการ 25 ปี ซึ่งถือเป็นการเพิ่มศักยภาพท่าเรือสงขลานะคะให้สามารถที่จะแข่งขันกับท่าเรือปีนังมาเลเซียนะคะลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจและก็รองรับการขยายตัวของปริมาณสินค้าการนำเข้าและก็ส่งออกในภาคใต้ด้วยสำหรับแนวทางในการปรับปรุงท่าเรือสงขลานะคะก็คือการปรับปรุงโครงสร้างหน้าท่าและติดตั้งเครนหน้าท่าเรือนะคะการปรับปรุงลานตู้สินค้าและเพิ่มเติมเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จะสนับสนุนการขนถ่ายสินค้าด้วยเครนขนาดใหญ่ค่ะโดยทางบริษัทจำกัดเจ้าพระยาท่าเรือสากลนะคะซึ่งเป็นผู้ยื่นข้อเสนอด้านผลประโยชน์ตอบแทนสูงสุดซึ่งสูงกว่าผลประโยชน์ตอบแทนที่ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยเคยให้ความเห็นชอบในหลักการของโครงการเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2554 ทำให้รัฐค่ะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นกว่าเดิมกว่าร้อยละ 34.44 นะคะทั้งนี้ทางฝ่ายเอกชนก็จะมีหน้าที่เช่นออกแบบพัฒนาปรับปรุงบริหารท่าเรือสงขลาตามเงื่อนไขที่ระบุเอาไว้ในสัญญางบลงทุนทั้งสิ้นค่ะอยู่ที่จำนวน 2,387.90 ล้านบาทโดยสัญญานะคะก็มีผลบังคับใช้นับตั้งแต่วันที่ลงนามในสัญญาจนครบกำหนดระยะเวลา 25 ปีหรือจนกว่าสัญญาฉบับนี้จะสิ้นสุดลงโดยไม่สามารถขยายหรือต่ออายุของสัญญาฉบับนี้ได้ซึ่งสิ่งปลูกสร้างของโครงการก็จะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของฝ่ายรัฐทันทีเมื่อการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างของโครงการแล้วเสร็จนะคะโดยโครงการนี้ค่ะก็ยืนยันว่าจะส่งผลให้ท่าเรือสงขลาจะสามารถรองรับขนาดเรือที่เข้ามาใช้บริการท่าเรือน้ำลึกสงขลาได้มากขึ้นรวมทั้งรองรับจำนวนตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็น้ำหนักได้เพิ่มขึ้นนะคะลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนการขนย้ายสินค้าส่งออกเนื่องจากสามารถบรรทุกสินค้าส่งออกท่าเรือไปยังประเทศปลายทางได้โดยตรงทั้งยังเป็นการสนับสนุนการขนส่งสินค้าทางทะเลเพิ่มขีดความสามารถของท่าเรือน้ำลึกบริเวณชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่างในการขนถ่ายสินค้าประเภทตู้คอนเทนเนอร์ไปยังประเทศคู่ค้าที่สำคัญนะคะเพิ่มธุรกิจการนำเข้าส่งออกซึ่งก็จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วก็สร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้กับประเทศแล้วก็ท้องถิ่นต่อไปด้วยได้ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย